ยนะครับ วันนี้เอา เวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบสอง ตัวสตาร์ทมือมาให้ชมกันนะครับอ่าก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ แล้วก็มาอัปเดตราคากันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ by เซลหนุ่มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอา เวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบสอง ตัวสตาร์ทมือมาให้ชมกันนะครับอ่าก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ แล้วก็มาอัปเดตราคากันนะครับว่า เดือนนี้นะครับหรือว่าเดือนหน้าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวเวฟร้อยสิบสตาร์ทมือนะครับล้อซี่นะครับ ล่าสุดจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็ตามที่เห็นก็จะเป็นคันแรกก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับ แล้วก็คันต่อมาก็จะเป็น แดงเทานะครับแล้วก็ สีเทาดำนะครับ แล้วก็ สีดำเทาอีกคันหนึ่งเนาะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีขายทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะมีขายทั้ง รุ่นตัว <coughs> หน้าจอเรือนไมล์เป็นตัวอนาล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็ ตัว หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวดิจิตอลก็จะมีแค่เพิ่มมาตรวัดน้ำมันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ตัว อะไรนะ ตัวเข็มไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับ มีสองอย่างที่แตกต่างนะครับ ราคานะครับ ส่วนราคา ตอนนี้ก็ ที่ร้านขายอยู่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ราคานี้ก็จะรวม เบ็ดเสร็จทั้งทะเบียนพรบโอนเล่มให้เรียบร้อยนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ที่ร้านขายอยู่ตอนนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็จะเป็น ดำเทา นะครับ สีเทาดำ สีแดงเทา แล้วก็น้ำเงินเทานะครับสำหรับตัวลอซี่สตาร์ทมือนะครับ ประมาณนี้ด้านข้างนะครับ ครับ ครบทั้งสี่สีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวสตาร์ทเท้าก็เช่นกันนะครับ ก็มีอยู่สี่สี แบบนี้เหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงแค่ ปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตราคากันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ราคานี้น่าจะอยู่ ทั้งเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือน เดือนเดือนสิงหาเนาะเดือนหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคานี้อยู่กันสองเดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ